ท่านจงมีเรื่องรวย
เชิญครับท่านใจบุญใจกุศลทุกท่านถ้าท่านมีความประสงค์
ขอให้มีงานปังปังตลอดปีนี้และปีหน้าโอ้เพียงงานเข้าเยอะๆจ้า
จะปิดทองหลวงพ่อ กราบพระไหว้พระบูชาพระ
โอ้ให้โควิดหมดนะคงยาก
ขอเชิญครับดอกไม้ธูปเทียนทองที่นี่นะครับ
นะ อนุโมทนาบุญกับ
ขอเชิญครับ
คณะลิเกดวงเก้านะครับงานเลยเนาะ กระทงประธานทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่วันนี้ทำกระทงประธานเอาปักเลยลูก ใจรับพร
ใช่ อายุวัตโกความเจริญอายุธานวัตโกความเจริญทรัพย์สิริวัตโกความเจริญสิริยสวัตโกความเจริญโยธารวัตโกความเจริญกำลังวันนะวัตโกความเจริญวันนาสุขวัตโกความเจริญสุขโหตุสัพพทาจงมีแก่ท่านในการทั้งปวงภวตุ สัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่านละ